สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับอยู่กับ newer gamer ครับ ซึ่งวันนี้นะครับผม เราพาเพื่อนมา
ใช่
จริงๆไม่ใช่เพื่อนน้อง ครับ เพราะว่าวันนี้ addon เราครับต้องใช้คนสองคนครับในการรีวิว นะ ซึ่ง addon ในวันนี้นะครับเป็น addon ที่แบบว่าดีพอสมควรเลยนะ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ใช่
เสียงนายเป็นไร
ไม่รู้
อ้าว อ่ะงั้นมาเริ่มกันเลยครับ นี่ก็จะมีประมาณนี้ นะครับ addon นี้ครับ คือ addon ปอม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  ดวงจันทร์ขึ้น
ดวงจันทร์ขึ้นพอดี
addon นี้นะครับคือ addon ที่ ครับจะเพิ่ม enchant เข้ามานะครับ6 enchant เป็น enchant ใหม่นะครับ ซึ่งการที่เราจะสามารถใช้ ใส่ enchant ให้ชุดเกราะได้เนี่ย หรืออุปกรณ์ได้เนี่ย เราจะต้องครับ นี่เอ้ยนายอย่าเล่น นี่เราจะต้องใช้โต๊ะ craft อันนี้เอ้ยโต๊ะ enchant อันนี้นะครับ ซึ่งเป็นโต๊ะ enchant ที่แบบ งามเลิศ ดูสิ มีหัวกะโหลกมีขวดยา มีเทียน มี Eye of Ender มีหนังสือสวยมาก ครับ ซึ่งวิธี craft ก็ตามนี้เลย ใครจะแคปอะไรก็เชิญ นะ แล้วก็ ครับมาดูกันเลยดีกว่าว่ามี enchant อะไรบ้างนะครับ เริ่มจาก enchant ที่หนึ่งนะครับ ไออันนี้ไอ enchant เนี่ย รีวิวจะเป็น survival ดีกว่า มันจะได้ง่ายง่ายต่อการรีวิวหน่อย
เดี๋ยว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 
อะไร
เผื่อไปทุบบล็อกเทอราคอตตาเยอะ
โอ้โอ้
เออผิดทางนะผิดทาง
อ่ะ อ่านนะครับ enchant แรก ครับ ชื่อ enchant ว่าอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก นะครับ แต่มันเป็น enchant สำหรับรองเท้านะครับ เป็น enchant นี้นะครับเป็น enchant เกี่ยวกับลาวานะครับ วิธี enchant คืออันนี้เอาอันเออันเนี้ยเอาอุปกรณ์ที่จะ enchant ไว้ตรงกลางไอ้ตรงกลางใช่ แล้วก็วาง enchant อันไว้รอบๆนะครับ enchant อะไรก็ได้ ตรงไหนก็ได้นะครับ ประมาณนี้ เราก็จะได้รองเท้า อันนี้มา อันนี้เป็น enchant สำหรับรองเท้าเท่านั้นนะครับ อย่างอื่นใช้ไม่ได้นะ รำคาญ นี่มันชื่อ enchant อะไรก็ไม่รู้ นะผมอ่านไม่ออก แต่ว่านะครับ enchant นี้นะครับ จะเป็น enchant สำหรับ เอาไว้วิ่งบนลาวานะครับ เคยเห็นใช่ไหม enchant Frost Walker อะที่เราจะสามารถวิ่งบนน้ำแล้วก็น้ำกลายเป็นน้ำแข็งอะครับ แต่อันนี้นะครับ ถ้าเราวิ่งบนลาวา ลาวา จะกลายเป็นหินบะซอลต์แบบนี้ นี่
อู้ ไอ้
หมันไส้
ไอ้
อ่ะ
ไล่ตีมัน
ก็ เอา
ร้อนร้อนกาไม่เอาแล้วครับ
อ่ะ แล้วก็ enchant ต่อไปนะครับ เป็น enchant สำหรับกางเกงและนาย อันนี้ให้กอนนี่ดีกว่า อ่ะแป๊บนึงนะ
ขอลองหน่อยื
ฟ บเอากางเกงมา เอากางเกงมา
เอาไปแล้ว
อ่ะก็เหมือนเดิม enchant ก่อน ซึ่งอันนี้เป็น enchant สำหรับกางเกงครับ ชื่อว่า Dolphin Dip นะครับ หรือพรจากโลมา
ก่อน
อันนี้เอาไปใส่มา อ่ะใส่ นี่ครับเป็น enchant ที่เราจะทำให้เราว่ายน้ำเร็วจัดนี่แบบเนี้ย
เร็วจัดไปเลย
เราแบบ แล้วก็จะทำให้เราหายใจใต้น้ำได้นานขึ้นครับ และนะครับมันมี bug อย่างหนึ่งเกี่ยวกับ item นี้อุ๊ยตกน้ำเลย
เฮ้ย
เอา enchant มา
ไป
เอ้ยเอา กางเกงมา นี่นะครับ ครับ logic มาก ปกติมันจะเป็นเหมือน Minecraft เวอร์ชันเก่าอะครับ ที่เวลาหลอดอากาศเราหายไปใช่ไหม พาขึ้นมาปุ๊บ มันจะหายไปเลย อ่ะ ปุ๊บนี่เห็นไหมมันจะกลับมาเต็มได้ เมื่อเราขึ้นไปสู่ผิวน้ำสักวินาทีหนึ่ง นะครับ เป็นอะไรที่ ก็ดี นะครับนับว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันของมันแล้วกัน
ดีจัด ไอ้สลามมันจะมาฆ่าเรา
ก็ฆ่ามันสิ
อันก็จะฆ่ามัน
เพื่อสลาม ส่วน enchant ต่อไปครับ เป็น enchant สำหรับหมวกนะครับนี่หน้าตา enchant ก็จะเป็นประมาณนี้
โอ้มีกองทัพสลาม
โอ้โน ก็
ไม่มีบ่อลาวา
นายก็ปกป้องฉันไว้นะ
โอ้ยแล้วจะมาช่วยอะไรบ้างนอกจากนี้ไม่รู้
อ่ะ
ขอกรอกกางเกงหน่อย
ทำไมอ่ะ
ฉันมีกองทัพสลามด้วย
โอ้โห ไหนๆก็ดูดิ โอ้ นี่มัน อ่ะครับวิ
จัดการมันเลย
ธีการ enchant เบาๆเบาๆเบาๆ วิธีการ enchant นะครับ ก็เหมือนเดิม นี่เราก็จะได้หมวก enchant มา อันนี้ enchant อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ ซึ่ง enchant นี้นะครับจะทำให้ พื้นที่โดยรอบของเราครับ สว่าง แบบว่าสว่าง สว่างเลยอะ ซึ่งอีกเช่นเคยครับ เป็น enchant เฉพาะหมวก ครับ เป็น enchant เฉพาะนะ เหมือนอันอื่นเลย ทุกๆอันจะเป็น enchant เฉพาะหมดเลยนะ ออกไปวางบล็อกไม่ได้ ดูนะ อ่ะ จากห้องที่มืดแบบมองไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหม นี่ ครับ เราใส่หมวกแล้วจะมีแสง นะครับ เป็น enchant ของหมวก เห็นไหม เวลาเราเดินแล้วก็มีแสง ประมาณนั้น และ enchant ต่อไปนะครับ เป็น enchant ที่
ลูกน้องสลามของเรา
ผมว่าก็ไม่จำเป็นนะ คิดซะว่าเป็นวิธีการเพิ่มความปลอดภัยให้ชีวิตแล้วกัน ครับ enchant นี้ชื่อว่า ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ผมไปดูภาษาไทยมาเป็น enchant ที่ทำให้เราเอ้ยเป็น enchant ชื่อ enchant มันคือ เกี่ยวกับไฟฟ้าเกี่ยวกับไฟช็อตอะไรประมาณนั้น ครับ ซึ่งไอชุดเกราะ enchant เนี่ยครับ จะทำให้เรา มันจะป้องกันเราครับ จาก
จากสายฟ้า
สายฟ้า ใช่อ่ะ นายยืน นายยืนในน้ำ แล้วก็ปา
สลามก็มา
อ่ะปา trident นั่นอันนั้นดิ เนี่ย trident เนี่ย trident เนี่ย
กำลังออกไปหยิบเนี่ยสลามก็มาบังอ่ะไม่ดีเลย โอเคโดนน้ำตายกันหมดหรือยังเนี่ย เดี๋ยวปลาไทเดนใส่นะ
อ่ะ ดูนะ สายฟ้าจะผ่าลงมา
สลามนี่ได้ตายนะ
อ่ะ นี่ เอาให้โดนนะ
ไปโดนคนอื่นใช่
เอาให้โดนนะ
เลยสลามมันไป
รีบๆข้ามเถอะ
จะได้โดนไหมเน
รีบๆข้ามเถอะ
ี่ย
ตีใช้ไทเดนตีไปก่อน ไอ้ยตีฉันทำไม
อ๋อนึกว่าให้ตีเม็ดดิ โอ้ย
โอเค เข้ามาแล้ว มาแล้ว อ่ะ ดูนะ ดูนะ กว่าจะได้ทำ ปาให้โดนสิ ปาตรงประมาณบล็อกข้างหน้า
บล็อกข้างหน้าเหรอ
ไหนขอลองดิ ไหน เอา trident มา เอาเกาะไปแลกกัน
ได้กันได้กัน
เอาเกาะไป เอา trident มาดู
โจรบ้า
นายโยนชุดเกาะมา
เอ้า
ฉันจะเอา trident สลับกันสลับกัน
สลับกันเร็ว
อ่ะ แล้วก็ขึ้นไป แล้วก็ไปยืนเลย
ปลาทำไม
ไอ้อะ
ปลาไปไหนแล้วเนี่ย
หายไปเลย โอ้เจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ยปลาสักไกล โอ้ยปลา
ป่าเล่นๆ
ไกล ปลาได้ทำไม
ปลาเล่นทำไมหรือมันปลาใส่เลย
สงสัยวันนี้ฉันคงได้สลามเยอะมาก
แต่นี่ก็ไม่ใช่ survival ฟุบนี่พลังพิเศษ
ฮะ
ว้าววุจ้า
ขอกองทัพหน่อยได้ปะ
วุจ้า no
ไม่สน
มาเร็วเหอะเมื่อไหร่จะได้ทำเนี่ย
ขอล่อสลามลงบ่อน้ำก่อน
มาแล้ว มันช้าไปแล้ว มาเร็วเหอะ ขอทดสอบดิมันใช่ enchant นี้ปะเนี่ย เอ๊ะ
เฮ้ย
หรือว่าต้องตอนฝนตก
มันต้องฝนตกสิ
เอ้าจำได้ว่าอยู่ในน้ำมันก็ทำได้นี่เอามา
มันเข้าตัว
เอาโยนมาดิ ไว้ตรงนี้
คนละโยนนะ
เออโยนงั้นเลยถูกแล้ว
โยนใส่มินะ
เออ
ใส่มินะ
เออเร็วเร็ว แค่นั้นแหละ
ตอน thunderstorm ด้วยหรือเปล่า
เออ ไม่รู้
แต่ลองมาเป็น thunderstorm ก่อนนะ
โอเคฉันจะทำให้เป็น thunderstorm แล้วก็เปลี่ยนเป็นหมวกพี่ปู เอ้ยไม่ได้ เป็นหมวกพี่ปูไม่ได้
จู่ๆก็มี speed
อยู่นิ่งๆเซ่ ไม่รู้ละ แต่ตอนนี้อ้าว นี่ไงฟ้าผ่าสมใจ
มันมาได้ในตอนนี้
ประมาณนั้นนะครับ ก็คือมันสามารถกันฟ้าผ่าได้ ประมาณนั้น ซึ่งก็มีแค่นี้แหละ
แต่ ทำไมนายไม่ weather thunderstorm ต่อไม่ดี อยากเห็นฟ้าผ่า
มันมืดตั้งแต่เมื่อไหร่ แมงมุมอะไรตาม
แมงมุมลายตัวนั้น
เอา
ฉันเห็นมันไม่ค่อยน่าสน
เอาชุดเกราะมา เอาชุดเกราะมา แหละ enchant ต่อไปนะครับเป็น enchant ที่หลายๆคนอยากได้นะครับจริงๆผมเคยรีวิว add-on ที่จะทำให้เราทำแบบนี้ได้ครับ enchant ก็คือ Sweeping Edge นะครับถ้าใคร แบบ เป็นคนที่แบบรู้จัก Minecraft อย่างดีก็จะรู้นะครับว่าอันนี้เป็น enchant สำหรับ Minecraft Java นะครับเป็น enchant ที่ทำให้เราตีกวาดได้แรงขึ้น นะครับ
แต่สำหรับ Bedrock มันตีกวาดได้
แต่สำหรับ ใช่มันทำให้เราตีกวาดได้ครับเดี๋ยวดูซอมบี้พวกนี้นะเดี๋ยวเพื่อนมานี่มานี่ เอาดิ เดี๋ยวต้องรอแป๊บหนึ่ง ทุกอย่างหยุดเวลาเจ็บ
มันหยุดเวลาเพราะอะไรอ่ะ
มา ตีนี่เห็นไหม
เอ้ยไม่เอา
เห็นไหม
ไม่เอานะ
อะไร
ไม่เอา
ฉัน จะมา ฉันมาตีซอมบี้ ดูนะครับซอมบี้ทุกตัวในนี้น่าจะโดนหมดนะนี่ไงเห็นปะ นี่ประมาณนี้นะครับ การ Sweeping Edge ก็คือถ้าใน
ช่วยตีด้วย
Java ก็คือจะทำให้แบบ Sweeping Edge เหมือนเดิม
อย่านะ
เป็นการฟันแบบกวาดเหมือนกันแต่ว่า
ไม่เอานะไม่เอานะ
ไม่ได้จะมาตีซะหน่อย
ไม่เอา
เอา trident อยู่ที่เรา ฮะ แม่นจัด ไหนไปเกิดไหนอะ อ๋อตรงนู้น
ขอดาบบ้างดิ
โอเค ไม่
จะได้ฆ่าบ้าง
no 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 เก็บไดเดนเก็บ
มาลองแข่งกันว่าไทเดนกับดาบซูปิงเอทคันไอจะชนะ
Sweeping Edge
ไม่เอาบอกว่าไม่เอา
อ่ะ ครับสำหรับ enchant ต่อไปนะครับก็คือ enchant ที่แบบว่านะ มันก็ไม่มีมันก็ไม่เคยมีหยุดเล่น มันไม่เคยมีทั้งใน Java แล้วก็ Bedrock แหละแต่ว่าครับจะเป็น enchant ที่แบบ คือมันจะเป็นแบบฟังก์ชัน มันจะเป็นแบบฟังก์ชันที่แบบเราจะเห็นบ่อยมาก นะครับใน mod ของ Java นะครับ อ่านไม่ออกอีกเหมือนเดิม แต่นะครับมันจะทำให้เราเผาแร่ได้อัตโนมัติ ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมเดาว่างั้น นี่เห็นไหมครับมันจะเผาแร่ให้เองเลย เราขุดมาปุ๊บมันเผาแร่ให้เลย
ช่วยหน่อยก็โดนซอม่บี้เด็กไล่ตาม
นี มาตายยังอ่ะ
ยังไม่ตายแล้วก็มันตายแล้ว
นี่ เห็นไหมเราก็จะได้เป็นเหล็กก้อนมาอย่างนี้เลย ครับไม่จำเป็นต้องเอาไปเผา
โอ้
เป็น enchant ที่ดีมากคือแบบ เสียเวลาไปปกติเวลาเราจะแบบเขาเรียกไง ลืมแล้วช่างมันแล้วกัน นะครับ แต่นะครับ มันหมดมีหมดแค่นี้แล้วใช่ไหมแต่ผมยังไม่จบครับ เพราะว่า คือไงดีอะแกทำอะไรฉันนายทำอะไรฉัน
ไม่ได้ทำอะไร
นายทำอะไรฉัน
ไม่ได้ทำอะไรวัวมันทำ
เกือบ
เบสล็อกเกอร์นี่ก็ทำ enchant ทั้งหมดนี่ก็ทำด้วย อะไรเนี่ย
เราได้สมใจอยาก ไอ้นายอยู่ไหน อยู่ไหนแล้ว ฮะ หยุดเดี๋ยวนี้
ขอไปคลิปด้วยสิ
ยังไม่ปิดคลิปซะหน่อย
ทีพีให้ก็ตกบนตกจากฟ้าตายใช่ไหม
เดาถูกต้อ
เอ้ย
ง
โอ้
นะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่อีกแมปหนึ่งนะครับ
อีกแบบนึง
เดี๋ยวขอย้ายแมปแป๊บหนึ่งคือเราจะไปทดสอบประสิทธิภาพของพวกอาวุธชุดเกราะกันนะครับ
ขอตีเลยดิขอตีหน่อย
ไปที่
ขอตีหน่อย
แก หยุดไว้ หยุด
ทำไมตีไม่ได้
ก็จะเป็นเกทีนี่แหละ อ่ะนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกัน ที่อีกแบบหนึ่งนะครับป่ะ โอเคครับ ตอนนี้เราพร้อมแล้ว เราพร้อมลุยแล้ว นี่ แต่ตอนนี้คือเราอยู่กันคนละห้อง เราไม่สามารถสื่อสารกันด้วยวิธีปกติได้นะครับ เราก็เลยต้องสื่อสารกันอย่างนี้แหละ ตอนนี้เราพร้อมแล้วครับ คือผมติด raid อยู่นะครับ มันช่างเป๊ะซะเหลือเกิน มันมีไอเนี้ยป้อมปราการตั้งอยู่ข้างๆหมู่บ้านพอดีเลย ป่ะบุกตามมา มา ตอนนี้เราต้องเข้าหมู่บ้านเดี๋ยวทำเสร็จก่อน เดี๋ยวจะกดผิด ค้างเลย ปึ๊บปั๊บ ปั๊บ มา มากัน นี่พอเข้าใกล้บ้าน ของวิลเลเจอร์สักตัว สถานะ raid ก็จะทำงาน แล้ววิลเลเจอร์มันหายไปไหนหมด หรือมันโดนวิลเลเจอร์ฆ่ากันหมดแล้ว วิลเลเจอร์หายไปไหนหมดอ่ะ เหลือแต่พิเลเจอร์ บัดนี้พิเลเจอร์ได้ครองบ้านไปแล้ว เดี๋ยวคิดเงินเลยว่าเจ้าจะสามารถทำอะไรข้าได้ เฮ้อ เดี๋ยวบอกเพื่อน หา ผู้ รอด ชีวิต เอา ตอนนี้ก็น่าจะรู้แล้ว ตอนนี้เราจะต้องโอ้นั่นไงเจอผู้รอดชีวิต นี่ไงเจอผู้รอดชีวิตแล้ว เอ๊ะเข้าใกล้ๆมัน เดี๋ยวนะ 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 raid bug raid bug เดี๋ยว raid เดี๋ยวผมอยู่ใกล้วิลเลเจอร์แล้ว ทำไมสถานะมันไม่ทำงาน งั้นผมขอบุกกองโจร อีกสักรอบแล้วกัน เพื่อกระตุ้นสถานะ raid แล้วใครมันมาวางเอ็นวิวเนี่ย ว้าโอ้ไม่นะไม่นะ โอ้ดิ อีว่าแล้ว enchant ต้องได้ใช้ ไม่หนีไม่อีกฟากหนึ่ง ก็ใช้ crossbow ที่ขโมยมาจากมันนั่นแหละยิง ว่าแต่มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน วิว มันบอก ปลูก ฐาน มัน ไป เอ๊ะ เมื่อกี้ผมกดเลย อ๋อ ไป บุกกัน คือแบบตอนนี้คือ มันไม่มีอะไรให้แล้วนะ งั้นเราก็ต้องบุก raid จนกว่ามันจะให้ติด raid อีกสักรอบ ไม่รู้อ่ะผม มันไม่ติด raid อ่ะ ผมก็ไม่งง ผมก็งงเหมือนกัน มันเป็นอะไรกันแน่ นี่หมวกนักสำรวจทำให้เราสามารถสำรวจที่นี่ได้ แกคือใคร นี่ด้วยดาบ Sweeping Edge ทำให้เราสามารถผ่านมันมาได้อย่างง่ายดาย อุ้ย เมื่อกี้คุณผู้ชมหน้าไม้มันทะลุได้ทะลุโล่ได้เหรอ อ๋อ มันมีสองคน ยิงกันเองไปเลย พวกโจรนี่มัน เฮ้ย ตายไปเถอะ คือผม enchant ทอนด้วย มันก็เลยสะท้อนจากการโจมตี เฮ้ยตัวหัวหน้าหายไปไหนอ่ะ เอาเป็น อ้าว ก่อนนี้ออกไปแล้ว ก็คงไม่มีทางเลือกนะ นอกจาก กลับเข้าไปหาอีกรอบหนึ่งก่อน เผื่อจะได้ โอเค มันไม่ได้จริงๆอ่ะ มันไม่ได้จริงๆแล้ว งั้น ก็คงจะต้องทำแบบนี้แล้วล่ะ โอ้โห จะได้ไหมเนี่ย หลุดแน่เลย โอเค เป็นอย่างที่คิด งั้นนะครับ เราก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และเราจะมาเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้านะครับผม บาย